ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนพ่อกำนันนั่งทับแมว
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้ร้านคุณดูแบบมันรู้สึกสะอาดตาสบายตา และแบบว่าอยากจะกิน นมพาเลตโอ้โห เมนูเขามีเยอะเลยอะ เอางี้ดีกว่าน้องเมย์
ค่ะ
มีเมนูอะไรเด็ดๆเอามา
มีนมเย็นนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่หวานมันรับอะไรดีคะ
เอางี้ดีกว่า
นมข้นของเรานี่หวาน
ไอ้เอาเจ้าเลยเหรอเอาของมากินก่อนเอาของมากินก่อน
ได้เลย
ใจเย็น
ช่วยน้อง
นะ
ต้องช่วยพยุง
ไอ้นะ
มาช่วยพยุงน้อง
มึงไปพยุงพี่จิ๊กดาวรักก่อนดูไป
นมสตรอเบอรี่นะคะนมช็อกโกแลตนี่หนูเอามาให้สองอันเลยเป็นไงคะอร่อยหวานมันไหมคะ
เฮ้ยมันเข้มข้นอ่ะ เฮ้ยมันใช่เลยอ่ะ ชื่นใจ
อืม
ชีวิตมันรู้สึกว่าปลอดโปร่งมันมองอะไรมันดูหวานแหววร้านดูสวยหรูพูดเป็นแล้วไอ้ยะ
สินค้าเราก็ดีจริงๆไง
อืม
หวานมันไหมคะ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
หกแพ็ค
เฮ้ยเฮ้ยไปเอานมข้นมาหกแพ็ค
ใช่
อ้าว
วันดีวันดีทุกคนวันดีวันดีมามามานั่งนั่งนั่ง
ตามพ่อเข้ามาลูก
อ้าว
อย่าผีถามพี่ก็มีคนนั่งอยู่แล้วมั้งพ่อกำนัน
ฮะนั่งได้ไหมเนี่ย
ไม่มีพ่อ
อะไรนะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะเอ้ยวันดีเอ้ยไอ้ไอ้ชัดชัดชัดไอ้ชัด
ชัดชัยอะพ่อ
ชัดชัยเออ
โอ้ยพ่อกำนันสวัสดีครับ
เออไหว้หมาเถอะลูก
ไหว้พระเถอะลูก
อ๋อเหรอเออไหว้พระเถอะลูกออกไป
แม่กำนันสวัสดีจ้า
นี่เมียกำนันนี่เมียกำนันพูดดีๆไม่ใช่แม่
ผมเข้าใจๆพ่อกำนัน
พูดดี
อ่
าแต่นี่คือเมียกำนันอ่ะผมก็ต้องสวัสดี สวัสดีครับแม่กำนัน
เอ๊ะ เธอเป็นคนยังไงเนี่ยฮะเธอทนฟังอยู่ได้ยังไงสั่งสอนเด็กสั่งสอนลูกบ้านเธอบ้างสิ
มันจะไปสั่งสอนทำไมมันก็ถูกนี่จ้า ฮะ
มันเรียกฉันแม่กำนันแต่ฉันเป็นเมียกำนันบอกมันสิ
งั้นแกก็จบไปที่เมียกำนันละกันมันจะได้จบจบ
อ่ะ สวัสดีแก
พูดจาอย่างนี้นะเธอถ้าไม่ใช่ลูกบ้านฉันฉัน
อ๋อเธอไม่ชอบไอ้เล็กแม่กำนัน
ไม่ชอบพวกไอ้ลูกบ้านพวกนี้นะไอ้ขี้เล่นพวกนี้เธออย่าไปคุกคีกับมันมากเดี๋ยวมันจะเล่นลามมาถึงหัวเธอ
มันทำไมล่ะแม่กำนัน
ก็มาหยอกล้ออะไรนี่ผัวฉันเป็นกำนันแล้ว
เป็นยากไหมอันนี้ถามจริงด้วยความรู้ลูกบ้านที่ไม่มีความรู้เป็นกำนันนี่เป็นยากไหมแม่
ตอบไปเลยแม่ไปเดินห้างมาแล้วก็ได้บัตรกำนันมา
ใช่เขาบอกว่าได้บัตรกำนันไปกันเออ
ตอบไปเลยแม่
โอ้ยเล่นเลยเล่นกันให้เต็มที่
ใช่แต่มึงเล่นได้ก็น่าจะเล่นไปก่อนกูเลย
ไปเดินห้างแล้วก็ได้บัตรมา บัตรอะไรบัตรกำนัน
แม่ลูกคู่นี้ก็ถูกกันไป
ไม่รู้มันจงเกลียดจงชังอะไรแม่
รักแม่เหมือนเดิมแหมแม่ก็
เออพ่อกำนันเห็นเขาเลือนเรื่องราวอะไรที่พ่อไปใส่ผ้าขาวมงขาวม้าอะไรเนี่ยเห็นลูกบ้านเขาลือให้แซ่ดนะพ่อ
คืออย่างนี้ก็ช่วงให้หยุดอยู่บ้านโควิดไงเขาก็ให้อยู่บ้านใช่ไหมเอาเราก็อยู่บ้านไปไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านนานๆเปิดแอร์ก็เปลืองเปิดพัดลมก็เปลือง
ครับพ่อ
ไม่มีอะไรก็ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเสร็จก็เอาผ้าขาวม้ามาตวง ไว้นั่งนอกชานให้ลมมันโกกเล่น นี่แหละเนี่ยเป็นเรื่องจนฉันนี่เพิ่งมาจากโรงพักเลย
มันยังไงที่ถึง
เด็กมันไปฟ้องว่าฉันทำทารุณกรรมสัตว์
เฮ้ยแค่ใส่ผ้าขาวม้าจะทารุณสัตว์ยังไงพ่อ
ก็ฉันก็นั่งอยู่ลานบ้านสบายๆให้ลมมันโกกเล่นเด็กมันเดินผ่าน
ครับ
มันเห็นเข้าสิมันชี้ ลุงกำนัน ลุงนั่งทับแมวทำไม ลุงนั่งทับแมวทำไม
อ๋อหัวแมว
เออหัวแมวโผล่มาเลย
ผ้าม้ามันบังมองไม่เห็น
ต้องไปอธิบายความให้ตำรวจตั้งนานว่ามันไม่ใช่แมว เออนี่แล้วช่วงนี้เดี๋ยวหมดโควิดพ่อสัญญาพ่อจะพาเราไปเที่ยว
อ่าหนูไปเที่ยวนะพ่อ
นะนี่เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนี่เลยประเทศที่ผลิตเบียร์เยอะที่สุดในโลก
ที่ไหนวะ
ฝรั่งเศส
ผิด
เบลเยียม
ผิด
เปรู
ผิด
ไม่ประเทศอะไรล่ะ
เออประเทศพม่านี่เอง
พม่าจะผลิตเบียร์เยอะ
เอ้ามึงไม่เคยฟังกันเลย
ยังไงพ่อ
ทุ่งยาบาเล่
ทุ่งบาเล่
เขามีทุ่งยาบาเล่ เบียร์ผลิตจากบาเล่
อีหนูเก็บตังค์ลูก
มึงอะ
เก็บตังค์เลย
เนี่ยแล้วที่พม่านี่พ่อจะไปกินเบียร์ให้สบายใจนะ
ครับพ่อ
แล้วฟังเพลงโน้ตเดียวตลอด
โน้ตเดียวยังไงพ่อ
เอ้ามึงไม่เคยฟังอีกแล้ว
ยังไงพ่อจ๋า
เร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  เรไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่น ทุ่งยาบาเล่กูโอเคแล้ว
เล่นไปพ่อกำนันเล่นไป
ยิงไปก่อน
ใจถึงใจถึง
คนดูรอพ่อมานาน
อ๋อเหรอโอเคโอเคนะเดี๋ยวลูกพ่อจะพาไปพม่า
กำนันต้องตัดสินให้ผมอย่างนี้นะ
เฮ้ยใครมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มึงอะไร
อะไร
ฮะ เดี๋ยวต่อยล่วงไอ้ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเคลียร์เขาหน่อยสิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อหนมพ่อหนมทั้งสองคนเดี๋ยวใจเย็นๆ
พี่ มีเรื่องแล้ว
นี่ฉันพ่อกำนันเองเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่หาเรื่อง
นี่เอานั่ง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 เฮ้ยใจเย็นเย็นไปมีเรื่องอะไรทะเลาะกันมาฮะพ่อหนุ่มสองคน
มันแย่งผู้หญิงผม
แย่งอะไร
ทำไม
แย่งฮะ
มึงแย่งผู้หญิงกู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นั่ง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 ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็พ่อผมนะนี่พ่อกำนันนะนี่พ่อกำนัน
ผมเมาเมาครับ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเคลียร์อย่างนี้มันเป็นไงมันแย่งมันทำอะไร
มันแย่งแฟนผม
แย่งนี่
มันแย่งผม
เพื่อผู้หญิงคนเดียวนี่เอางี้ดีกว่า ไปเรียกไอ้ผู้หญิงคนนั้นมาสิ
ตัวกลางเนี่ย
เอามาคุยตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนกลางเคลียร์ให้ว่าผู้หญิงก็จะเลือกใคร
ได้ได้
ระหว่างเรากับเรา
ถูกครับพ่อกำนัน
เธอ มา
เมาคีลูกหมาป่า เมาคี
เราจะทำดีที่สุด เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้นะนะ
คนนี้แหละครับ
ที่สองคนแย่งกัน
ครับผม
เหมือนศพไมเคิล แล้วกระบองอ่ะกระบองอยู่ไหน
กระบอง
กระบอง
ตีหัวเหรอ ไม่ใช่แห้งเจีย แม่กูบอกแล้วอย่าให้ พวกมึงก็ถ่ายกันนานช่างมันว่างไม่มีอะไรทำก็จับกูแต่ง
เติมเลยเหรอ
เออ
แล้วตือป้อยไก่ไม่มาเหรอครับ
ไม่ใช่สัวเจ๋งนี่เวน
หงอคงเหรอตั้งแต่หงอคงยันสัวเจ๋งแล้วนะเนี่ย
เป็นร้อยกว่าตัว
พี่แล้วพี่ไปชมพูทวีปป่ะ
ไปเชิญพระไตรปิฎกกันเหรอ
ไอ้นี่ไม่ใช่ปีศาจแมงมุม
โอ้นี่เป็นปีศาจแมงมุมแล้ว
นี่ ไม่ใช่หมายถึงปีศาจแมงมุม
กูดูทุกตอนอย่าอย่าอย่า
กูก็ดูไอ้นุ้ย
ปลอมตัวมาจะกินพระถังซัมจั๋งมึงเนี่ย กินแล้วจะเป็นอมตะ กูดูอยู่
ดูเนี่ย
เออ
มึงถาม
ใจเย็นใจเย็น
ใส่
นี่
โธ่เถอะเถอะไม่เอาไม่ผ่านสิคะพี่ปีศาจแมงมุม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี